บอนสีที่เลี้ยงเป็นไม้ประดับในบ้านสัปดาห์นี้เป็นบอนสีที่ค่อนข้างมีกอใหญ่กำมะถันครบทุกสารอาหาร
ธาตุ
เป็นเทคนิคหมุนเวียนการเลี้ยงบอนสีซึ่งแอดมินทำแล้ว ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอที เวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ บอนสีทุกต้นที่จะเห็นต่อไปนี้เป็นบอนสีที่เลี้ยงเป็นไม้ประดับในบ้านค่ะ มีหลายท่านสอบถามมาว่าคุณต้นเลี้ยงบอนสีในตู้หรือนอกตู้ ต้นจะบอกว่าต้นเลี้ยงบอนสีทั้งในตู้และนอกตู้ ล่าสุดเลี้ยงบอนสีเป็นไม้ประดับในบ้านด้วยค่ะ เหตุผลที่เลี้ยงบอนสีไว้ในบ้าน เพราะอันดับแรกเลย อยากมีต้นไม้สวยๆวางไว้ในบ้านค่ะ และเหตุผลอันที่สองนั่นก็คือ จากประสบการณ์การเลี้ยงบอนสีในตู้จำเป็นที่จะต้องนำน้องบอนสีในตู้ออกมาเลี้ยงนอกตู้บ้าง เพื่อ 1. ให้บอนสีมีความแข็งแรง 2. เพื่อให้น้องบอนสีมีการกัดสีที่สวยงาม 3. เพื่อให้บอนสีแตกหลอดแตกหน่อโตเร็วนั่นเองค่ะ บอนสีที่เลี้ยงในบ้านเพื่อเป็นไม้ประดับจะเป็นบอนสีที่นำออกมาจากในตู้แล้วพักไว้ก่อนที่จะนำน้องบอนสีออกมาเลี้ยงนอกตู้ค่ะ เป็นเทคนิคหมุนเวียนการเลี้ยงบอนสีซึ่งแอดมินทำแล้วได้ผลดีมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะทำการหมุนเวียนสลับบอนสีไปค่ะ เราไปชมวิธีการบำรุงบอนสีในวันนี้กันค่ะ สูตรบำรุงบอนสีในวันนี้น้ำหมักมูลวัวค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าทำไมแอดมินใช้น้ำหมักมูลวัวเป็นประจำ น้ำหมักมูลวัว 1. เป็นน้ำหมักที่ทำง่าย 2. สามารถเก็บไว้ใช้ได้เป็นเวลานานๆ 3. มีประโยชน์ต่อพืชอย่างมากมายค่ะ เพราะในน้ำหมักมูลวัวจะมีธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุกลุ่มอาหารหลักของพืชค่ะ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มธาตุที่เป็นกลุ่มอาหารรองของพืช นั่นก็คือธาตุแคลเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุกำมะถัน ครบทุกสารอาหาร เป็นปุ๋ยที่ดีเลิศจริงๆค่ะ ปริมาณที่ใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรค่ะสำหรับวันนี้แอดมินทำเข้มข้นเพราะว่ามีบอนสีหลายกระถางมากสำหรับการบำรุงในวันนี้ค่ะ วิธีการทำและขั้นตอนการทำน้ำหมักมูลวัว แอดมินจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ส่วนผสมที่ 2 ใช้น้ำเปล่าปริมาณ 10 ลิตรค่ะ ทำการพรวนดินก่อนที่จะใส่ปุ๋ยทุกครั้งค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้สามารถจะใช้ได้ 2 วิธี 1 ราดรดที่โคนต้น หรือจะฉีดพ่นทางใบก็ได้ค่ะ และความถี่ในการใช้แนะนำให้ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ ปุ๋ยสูตรนี้เหมาะสำหรับบำรุงต้น รากใช้ในช่วงที่พืชกำลังเติบโต ใช้เป็นส่วนผสมของวัสดุปลูก และวัสดุเพาะกล้าพืชได้เลยค่ะ ช่วยให้ดินเก็บความชื้นได้มากขึ้น ช่วยระบบรากให้พืชรวมถึงบอนสี มีการกระจายระบบรากที่ดี ทำให้บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิด แตกหลอด แตกหน่อใบดก ใบสวย เป็นพุ่มสวยงามจริงๆค่ะ หลังจากที่บำรุงบอนสีทุกต้นที่จะทำการหมุนเวียนเสร็จแล้ว นี่คือด้านนอกบอนสีที่ทำการหมุนเวียนแล้วเลี้ยงนอกตู้ค่ะ ไปดูบอนสีที่ใช้เป็นไม้ประดับเลี้ยงในบ้านของสัปดาห์นี้ค่ะ บอนสีที่เลี้ยงเป็นไม้ประดับในบ้านสัปดาห์นี้ เป็นบอนสีที่ค่อนข้างมีกอใหญ่มากๆ แอดมินจะทำการเปลี่ยนหมุนเวียนสลับบอนสีเป็นประจำค่ะ เพื่อให้น้องบอนสีทุกกระถางได้มีโอกาสเลี้ยงในตู้ เลี้ยงนอกตู้ และเลี้ยงเป็นไม้ประดับในบ้านนั่นเองค่ะ คลิปนี้แอดมินก็นำเทคนิคการหมุนเวียนสลับการเลี้ยงบอนสีของช่องคุณต้นไอทีมาแชร์สำหรับทุกท่านที่ฝากสอบถามมาว่าแอดมินมีการจัดการการเลี้ยงบอนสีอย่างไร หลังจากที่แอดมินได้โพสต์คลิปการเลี้ยงบอนสีในบ้านไป หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับท่านที่ต้องการตั้งกระถางบอนสีเป็นไม้ประดับในบ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ